ก๊อกก๊อกก๊อก Successmore 100%เปิดบ้าน เปิดบ้าน เปิดบ้าน เปิดบ้าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Successmore 100% เปิดบ้าน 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 วันนี้ค่ะผิวรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ เป็น EP แรกของเรา เราก็จะพาไปดูเซเลบคนสำคัญของ Successmore ของเรานะคะ ว่าเขามีวิธีการใช้ชีวิตแบบไหนเนาะ เป็นไงคะ แค่ทางเข้าหมู่บ้านหรือว่าหน้าบ้านเนี่ย ตื่นเต้นกันขนาดนี้ ส่วนจะเป็นใครกันนั้น เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยค่ะ ไปเลย ไปเลย ไปเลยสวัสดีค่ะ
มาได้ไงเอ่ย
คุณนพ คุณนพทำอะไรอยู่คะเนี่ย
โอ้ ครับนี่กำลังรดน้ำต้นไม้ซึ่งก็ให้ความชุ่มชื่นกับธรรมชาติแล้วธรรมชาติก็จะส่งพลังกลับมาให้เรา
โอ้โห
ครับ
เรียกได้ว่า mindset ดี ความคิดดี
ครับ
สุขภาพก็ดี
ครับ
ทำไมดู healthy ดูฟิต ดู firm ขนาดนี้คะคุณนพ
โอ้ต้องเกิดจากความตั้งใจทำแล้วก็มีความเข้าใจและกระบวนการครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตคุณนพพาไปดูมุมโปรดได้ไหมคะว่าคุณนพในแต่ละวันเนี่ยใช้ชีวิตยังไงทำอะไรบ้าง
ครับ ไปดูด้านดูแลร่างกายก่อนนะ
ค่ะ โอเคค่ะ คุณนพนำเลยค่ะ
มุมนี้เป็นมุมแรกที่จะพาพริ้วมาเยี่ยมชมก่อนนะเป็น
โอ้โห
สถานที่เป็นมุมที่ทำให้ผมเนี่ยดูแลร่างกายให้
ค่ะ
fit and firm ได้
หนูแอบเห็นเครื่องเล่นก็คือเหมือนแบบในยิมในฟิตเนสเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่เพิ่งลงทุนมาหมาดๆเลยเพื่อทำให้เราสามารถใช้สโลแกนในชีวิตว่า
ค่ะ
ไม่หวั่นแม้วัยมามาก
อ๋อให้เข้ากับสถานการณ์ช่วงโควิดแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะวันเวลาว่างๆอ่ะคุณนพคะอย่างนี้คุณนพใช้เวลาอยู่ในห้องยิมเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ
<laughs> ใช่ครับครับ อาทิตย์หนึ่งนี้อยู่3วันนะตั้งแต่
3วันค่ะ
7:15 ถึง 8:30
เราก็ต้อง
ก็ชั่วโมงกว่าๆใช่ครับ
manage เวลาเอาเองเลยใช่ไหมคะแล้วนอกจากมุมโปรดนี้ฟิตเนสนี้คุณนพมีมุมโปรดอื่นอีกไหมคะ
ครับ นะมี
เมื่อกี้เพราะว่าตอนช่วง
นี่เป็นเรื่องร่างกายใช่ไหม
ช่วงแรกใช่ไหมคะแอบบอกว่ามี2มุมโปรด
ใช่ ใช่
หนูอยากรู้มากเลยนอกจากจะหุ่นดีแล้ว อีกมุมโปรดหนึ่งแอบกระซิบบอกหนูนิดนึงได้ไหม
ได้ห้องบ่มเพาะปัญญา
ค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวทุกคนค่ะไปดูเลยนะคะว่าคุณนพเนี่ยเขามีห้องบ่มเพาะปัญญาแบบไหนค่ะ
ไป เชิญเลยครับผิว
ขออนุญาตนะคะคุณนพ
เข้าข้างในได้เลย
โอ้โห
ครับ
บ้านสวยจริงๆค่ะคุณนพ
ครับนี่เป็นมุมที่เรียกว่าห้องรับแขกนะซึ่งชื่อมันห้องรับแขกแต่จริงๆก็มีทั้ง
ค่ะ อ๋อ <laughs>
ไทยจีนฝรั่งมาได้หมด
มุกใช่ไหมตอนแรกหนูคิดว่า
<laughs> ครับ ใช่
จะมาเล่นมุกอย่างอื่นอ๋อมุกไทยจีนฝรั่งแบบนี้
ใช่มาได้หมดเลย
โอ้โหสวยมากเลยค่ะคุณนพหนูขออนุญาตถามนิดนึงค่ะว่า
เป็นห้องสบายๆครับ
คุณนพมีทริคในการแต่งบ้านไหมคะมีวิธีการแต่งบ้านแนะนำหนูบ้างไหมหรือแนะนำทุกๆคนบ้างไหมคะ
พอเรื่องแต่งบ้านนี่ยอมรับว่าไม่ชำนาญก็จ้างพอเขาออกแบบมาเราก็เลือกดูที่มันได้อารมณ์ได้
ค่ะ ค่ะ
feeling หมายถึงพอมันนั่งแล้วเราต้องสัมผัสมีความสุขแล้วก็มีพลังงาน
อ๋อค่ะ
ทำให้เราหายเหนื่อยและพร้อมบุกไปข้างหน้าได้
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เชิญพริ้วแบบตามสบายก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะมีคนพิเศษมาเสิร์ฟนะมาเสิร์ฟของดีๆ
โอ้โห เดี๋ยวหนูใจนี่เลยค่ะหนูจะนี่เลยค่ะ
เพื่อสุขภาพ ครับ
ตั้งตาค่ะคุณนพตั้งตารอ
<laughs> เกือบตามไม่ทัน
ค่ะขออนุญาต
นะเชิญเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยนี่ต้องเป็นคนพิเศษที่คุณนกพูดถึงแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหค่ะ
เห็นแล้วร้อนก็เลยเอาน้ำเย็นๆมาเสิร์ฟนะคะลองชิมดูนะคะ
ค่ะ โอ้โห ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะออโปวี่ค่ะ
โอ้โห
ลองทานดูนะคะ
รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ มีน่าล่ะ คุณนบถึงได้หุ่นสุขภาพดี เพราะว่ามีคนดูแลดีๆแบบนี้นี่เอง
นี่เป็นสูตรที่ CEO นบร้องขอทุกวันเลยนะคะ
โอ้โห งั้นหนูแอบร้องขอทุกวันเหมือนกันได้ไหมคะ
ยินดีเลยค่ะ ยินดีค่ะ ตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยว
ค่ะ
CEO นบน่าจะใกล้ลงมาแล้วล่ะค่ะ ขอตัวไปเตรียมอาหารก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูรอนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตามสบายค่ะ
ค่ะ
อ้าวเป็นงั้นรอนานไหม
ค่ะ ไม่นานค่ะคุณนพเมื่อกี้เมื่อสักครู่พี่รัฐค่ะนำออโปวี่มาให้ทานใช่
ครับ ครับ โอ้นี่เป็นสูตรโปรดของผมเลย
อร่อยมากค่ะ
ต้องดื่มทุกวัน
ไม่เคยทานสูตรนี้เลยจริงๆค่ะ
ใช่ ชื่อออโปรวีนะ
ค่ะ
ได้ทั้งกล้ามเนื้อแล้วก็ได้ทั้งผิวพรรณด้วยนะครับ
อืม ไม่น่าล่ะคุณนพถึง
ครับ
หุ่นดีผิวพรรณดีขนาดนี้เพราะว่าได้ตัวช่วยดีๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะเรา ใช่ครับเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นก็ต้องทำตัวเป็นต้นแบบที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านั้นได้พาไปเยี่ยมชมห้องเกี่ยวกับดูแลร่างกายละ มันยังมีอีกมุมโปรดหนึ่ง
หนูนั่งรอนาน <laughs> หนูนั่งรอแบบ คือแบบมันแป๊บเดียวแต่ว่าในความรู้สึกหนูอะมันรู้สึกนานมากเพราะว่าอยากไปดูที่แบบพัฒนาสมองของหนูมากแล้วค่ะ
<laughs> ตุ้มตุ้มต่ำต่ำ อ่า ใช่ พร้อมไหมพร้อมไปเลยนะโอเคลุยเลยเราลุยเลย
พร้อมค่ะยิ่งกว่าพร้อมไปเลยค่ะ ลุยค่ะ
ครับ นี่แหละห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
ว้า วโอ้โหเข้ามารู้สึกได้รับพลังจริงๆเลยนะคะเนี่ย
<laughs> นี่เดี๋ยวเราปิดประตูนิดนึง ครับ
ค่ะ
ผมตั้งชื่อว่าห้องบ่มเพาะปัญญา
อืม
อุดมไปด้วยหนังสือ 1,800 กว่าเล่มหมวด
ค่ะ หนูขออนุญาตสอบถามเล่มโปรดสักหนึ่งเล่มได้ไหมคะ
ครับ เล่มโปรดนี่ก็21กฎเหล็กของการสร้างภาวะผู้นำ
อ๋อ
แล้วก็เล่มคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก
อืม
พลังไร้ขีดจำกัดมีเล่มโปรดเยอะนะครับ
มีแต่เล่มแบบมีแต่เล่มที่สร้าง power ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ ครับ แต่ละวันก็ใช้เวลาอยู่ในห้องนี้ถ้าเป็นวันปกตินะก็ใช้วันละ3
ค่ะ ค่ะ
ชั่วโมง
อืม
อ่าน ทั้งเรื่องของจิตวิทยาแรงบันดาลใจ แนวคิดกลยุทธ์การตลาดการใช้สมองการสื่อสารนะภาวะผู้นำการบริหารจัดการการสร้างองค์กรแสนล้านเนี่ยอยู่ในห้องนี้หมดเลย
ค่ะ อย่างเด็กรุ่นใหม่จะบอกว่าก็มีมือถือแล้วมี iPad แล้วดูใน
ครับ
iPad ไม่ดีกว่าเหรอคะทำไมต้องมานั่งอ่านหนังสือ คุณนพอยากแนะนำยังไงอะคะ
มันแล้วแต่ช่องทางการเรียนรู้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
อย่างผมนี่ชอบทั้งฟังทั้งอ่าน
ค่ะ
และอ่านเนี่ยอ่านจากหนังสือกับลูดอ่านจากสมาร์ทโฟนมันจะต่างกันถ้าลูดมันจะสัมผัส
ค่ะ
feeling ไม่ได้แล้วมันผ่านเร็วแต่พอเป็นหนังสือเนี่ยตัวหนังสือกับกระดาษมันจะเชื่อมโยงทำให้เราอินและทำให้ความรู้มันเข้าสู่เซลล์สมองเราได้ลึกขึ้น
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นี่คือสิ่งที่ผมใช้แล้วมัน work มากนะครับ
หนังสือเยอะอย่างเงี้ยอ่านหนังสือมีวิธีแบบตัวช่วยหรือว่าปวดตาบ้างไหมหรือตัวช่วยอะไรในการที่แบบให้เราอ่านหนังสือได้นานมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อ่านวันละ3 ชั่วโมงนี่ โดยปกติตอนเราหนุ่มๆนะอ่านแค่ชั่วโมงกว่าก็เมื่อยแล้วนะแต่นี่ถือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
อาวุโสละ
อือหือ
นะอ่านมันก็ต้องเมื่อยเหมือนคนทั่วไปล่ะแต่ว่ามีตัวช่
ค่ะ
วยเป็นผลิตภัณฑ์ของ Successmore นี่แหละชื่อ Target นะ Target แปลว่าเป้าใช่ไหมพออ่านนี่ทำให้เราเล็งเป้าได้ชัดเลย
อื ม ค่ะ
ผมก็กินคืนละเม็ดเอง
<laughs> คือละเม็ด
ก่อนนอนกินแล้วก็พอเช้าขึ้นมาอ่าน2 ชั่วโมง แบบสว่างไสวเลย
อืมอันนี้ก็คือ
นี่คือเคล็ดลับ
มีเล่มไหนไหมที่คุณโอแบบพิวต้องกลับไปอ่านเล่มหนึ่ง
ทีเด็ดนี่มันมีเยอะเลยเล่มนี้นี่
อืม
Kellogg on Branding แปลเป็นไทยก็คือการสร้างแบรนด์ของ
ค่ะ
Kellogg
อื
Kellogg คือมหาลัยดังที่อเมริกาเลยนะ
ม อืม
ผมก็เสมือนหนึ่งว่าได้นั่งเรียนในห้องเพราะเล่มนี้คือหลักสูตร branding ที่เขาสอนอยู่ทั้งเทอมเลยคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นการปรับเรื่องความคิดก่อน คือคนเรานี่เราจะยิ่งใหญ่ได้เนี่ย มันต้องมีความคิดนำร่างกาย ถ้าความคิดเราถูกต้องเนี่ย เราจะพาชีวิตไปในทิศทางที่ถูกต้อง
ค่ะ
สิ่งที่เราเลือกเรียนรู้เพิ่มกับสิ่งที่เราเลือกทำเนี่ยมันก็จะยิ่งสนับสนุนเรากฎ 21 ข้อที่ไม่มีผู้นำคนไหนปฏิเสธได้ แนะนำเลยสำหรับคนที่ต้องการนำชีวิตตัวเองนะแล้วก็มีอิทธิพลต่อคนอื่นเพื่อร่วมมือกันทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราคนเดียวทำได้เนี่ย
อืมค่ะ
ก็ต้องเล่มนี้เลยถ้าใครได้เห็นมุมนี้แล้วเนี่ย เอาบางสิ่งบางอย่างไปเป็นเยี่ยงอย่างนะ
ค่ะแน่นอนค่ะ
ก็สิ่งที่อยากให้เอาเป็นเยี่ยงอย่างมากก็คือ การพัฒนาตนนะพัฒนาตนเป็นผลเป็นกิจกรรมที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของมนุษย์นะครับ
โอเคค่ะ ค่ะ ก็จะเก็บจำแล้วนำไปใช้อย่างแน่นอนนะคะ
ครับ ครับเริ่มหิวหรือยัง
โอ้โห หิวมากค่ะ
หิวแล้ว
<laughs> จะบอกว่าไม่ค่อยหิวเลยหิวมากค่ะ
เตรียม หิวมาก นี่ได้เตรียมอาหารไว้ให้ด้วย
โอ้โห
ครับจะได้
นอกจากคุณนพจะพามาดูบ้านมาดูมุมโปรดนู่นนี่นั่นเตรียมข้าวให้หนูอีก
ครับ ใช่ก็บอกแล้วไง5 เดือนไม่มีแขกมาเลย
<laughs> หนูตื่นเต้นคุณนพก็ตื่นเต้น
หน้าประตูนี่แห้งเลยนะ
ค่ะค่ะงั้นเดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้มาแล้ว
เราไปกินดีกว่านะคะ
ครับโอเคครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ โอ้โห คุณนพอาหารน่าทานมากๆเลยค่ะ แต่แอบเห็นมีแต่ผัก คุณนพแบบ healthy แบบนี้ทุกวันหรือเปล่าคะเนี่ย
มีทั้งผัก
ค่ะ
หลายสีด้วยนะแล้วก็มีเนื้อที่เป็นโปรตีนแล้วก็มีแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตด้วย
อืม ค่ะ
แต่ว่าจัดสัดส่วนแบบให้มันลงตัว
อ๋อ
โดยจะเน้นผักมากกว่างั้น
ขออนุญาตนะคะ
เชิญเลยนะ
เริ่มจากผักก่อนดีกว่า
จัดการก่อนเริ่มผักนะครับ เรียกว่านี่เป็นกระบวนการ
ค่ะ
ดูแลร่างกายดูแลสุขภาพ แม้มันไม่อร่อยที่สุด
ค่ะ
แต่ผมถือว่ามันดีที่สุดต่อสุขภาพซึ่งนี่เป็นแค่หนึ่งในเรื่องราวเกี่ยวกับ
ค่ะ
การดูแลร่างกายเรื่องอาหาร แต่ว่าน้องพิวเห็นแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันมีหลายชนิดใช่ไหม ก็ยากที่จะเก็บครบทุกหมวดหมู่นะ
ใช่โอ้ค่ะใช่
สารอาหารจากการที่เราเป็นคนทำงานหนักออกกำลังกายหนักนะทำงานก็หนักจึงต้องมีสารอาหารเสริมหลายอย่างด้วย
ค่ะ
นะ เพียงแค่นี้ไม่พอ
ไม่พอทำยังไงถึงจะพอคะ
ครับ เอาอย่างผมก็แล้วกันนะอย่างผมเนี่ยตั้งแต่เรื่องของการดูแลกระดูกข้อเข่าผิวพรรณเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อือฮึ
มีใช้ตั้งแต่เดียกับคอลลาเจน เดียจะผสมกับคอลลาเจนและดื่มทุกวันเลย นะ ผมเคยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องหลังนอนเดี้ยงมา2 เดือน ก็ค่อยๆกายภาพบำบัดแล้วก็ใช้อาหารเสริมควบคู่ไปด้วยทำให้เราดีขึ้นดีขึ้นช่วงเช้าพอตื่นมาก่อนออกกำลังกายจะซด
ค่ะ
SOD มอกัน
SOD
ใช่มันเป็น
เหมือนเคยได้ยินคุ้น
น้ำผลไม้120กว่าชนิด
ๆอ๋อ
ผสมกันแล้วก็น้ำว่านด้วย
120กว่าชนิด
ใช่เดี๋ยวผม
มากๆเนรมิต
เนรมิตมาเลยเนี่ย SOD พร้อม ช็อตสำหรับดื่มพอดี
คุณนพช่วยแนะนำสักนิดนึงว่าตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาจนถึงเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยคุณนพทานตัวไหนบ้างดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ดูแลยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ตื่นมาตื่น6:30 นะ
ตื่น 6:30
ล้างหน้าแปรงฟันแล้วแต่งตัวเตรียมออกกำลังกาย
โอเคค่ะ
7 โมงนี้ก็ดื่ม SOD กับน้ำว่านก่อน
อือหือ
หลังจากนั้น 7:15 อยู่ในยิมหรืออยู่ในสนามวิ่งนะ
ค่ะ
วิ่งเสร็จปั๊บ ออโปวานิลานะหนึ่งซองก่อน1ซองแล้วก็ตามด้วยอาหารเช้า
เรียบร้อย ค่ะ
อาหารเช้าเสร็จก็ต้องเมเนี่ยอเมริกาโน่กาแฟดำละรุ่นนี้นะ
ค่ะ ใส่น้ำตาลไหมคะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่
กินแบบโดยธรรมชาติในซองเลยอเมริกาโน่จากนั้นพออาหารเช้าเสร็จในมื้อนั้นนะจะมีอาหารเสริมหลายชนิดด้วยกันนะมีตั้งแต่
ค่ะ อื ม
มารีน่านะมี
ค่ะ
ตัววิสตาเพกไฟต้าเพก ผสมเข้ามาในนี้นะรวมถึงตัวมารีน่าที่พูดถึงไปนะครับอันนี้จะจัดการตอนเช้าและมีความลับอันหนึ่งก็คือเพื่อทำให้ร่างกายเราฟิตตลอดเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ตอนเช้ามีสแควร์ด้วยเม็ดหนึ่ง
เอ
<laughs> อันนี้เป็นความลับที่ไม่ค่อยเปิดเผยหรอก
แต่เปิดเผยที่นี่นะคะ
แต่วันนี้ไหนๆมาแล้วก็หมดเปลือกเลยก็แล้วกัน
เพราะว่าไม่มีใครมาบ้าน5 เดือนแล้ว
ใช่ ครับ
วันนี้ขอแบบหมดเปลือกจริงๆค่ะ
ถูกต้อง พอกลางคืนมีภาคกลางคืนอีก
ค่ะ
กลางคืนก็แน่นอนยืนพื้นอีกน้ำว่าน SOD เพิ่มอีก นูติก้า ทาเก็ตโฟล
อืม
อริสมิน นี่ กลางคืนนะจากนั้น ก็หมุนวนอย่างนี้ทุกวันละนะทุกวัน มีอย่างเดียวที่ไม่ได้กินนะคือ ทันฟอร์ม นะไม่ได้กิน
ทานฟอร์ม
<laughs> ทันฟอร์มกับคลิกพลัสไม่ได้กิน นะ
อ๋อที่เหลือก็คือทานหมด แต่แบบอย่าง
คลิกพลัสนี่มันของผู้หญิงนะ
ค่ะ และอย่างคนที่บอกว่า
ครับ
โอ้โห เห็นทานเยอะขนาดนี้ ยานู่นนี่นั่น เข้าร่างกายเยอะเกินไปหรือเปล่า มันจะดีหรือเปล่า วันนี้อยากสอบถามคุณโนบอะค่ะ ว่ามันมีผลกระทบอะไรต่อร่างกายเราไหมคะ
มันไม่มีพวกเคมีมาเกี่ยวข้อง จึงปลอดภัย
อืม
กระบวนการการพัฒนามัน QC คุณภาพมาอย่างถูกต้องละ จึงสามารถทานได้ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือแน่นอนไม่มีผลกระทบอะไรต่อร่างกายอย่างแน่นอน
ใช่ ใช่
เรารับประกันเพราะว่าเรา ยาวนานละทุกคนที่รับประทานไปมีแต่คำว่าดีขึ้นดีขึ้นไม่เคยมีเอฟเฟกต์อะไร
ใช่เพราะเราเป็น CEO ที่
ตามหลังมาแน่นอนใช่ไหมคะ
สร้างชีวิตมาระดับหนึ่งเราก็รักตัวเหมือนกันนะรักตัวกลัวตายเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> การกินอะไรก็ศึกษามาอย่างดีแล้วไม่มั่ว
ค่ะ
นะไม่มั่วอันนี้
ใช่เราก็อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะค่ะเมื่อกี้หนูเดินเข้ามาเนี่ยแอบมองไปเห็นรูปครอบครัวดูแบบน่ารักอบอุ่น
มั่นใจได้ ครับ อ๋อ ครับขออนุญาตเล่าเรื่องผ่านอัลบั้มซึ่งไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
จริงหรือเปล่า
<laughs> เป็นอัลบั้มลับเฉพาะ
<laughs> รับเฉพาะเลยนะคะ
นะเดี๋ยวให้ทีมงานเอามาให้หน่อยนะผมเตรียมไว้แล้วนะครับ
โอ้โห
นี่ตอนเริ่มมีผลผลิต
ผลผลิตนะคะ
ลูกชายนะลูกชายนะหน้าตาแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะใช่
ใช่ค่ะหล่อเหมือนพ่อเลยค่ะ
นี่ลูกชายคนเล็กมีคนแอบถ่ายตอนหลับ
ใครเอ่ย
<laughs> รูปนี้ <laughs> ตอนหลับ
<laughs> แต่ดูน่ารักนะคะดูน่ารักดูแบบ
ใช่หลับไม่รู้ใครแอบถ่าย อันนี้ก็ทำกิจกรรมกับลูก
ค่ะ
นะตอนนั้นนะ
อ๋อก็คือ
ใช่
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการออกกำลังกายทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมีรูปการันตีมีรูปยืนยันตลอด
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง ย้อนไปหลายสิบปีก่อนตอนนั้นก็เป็นวิทยากรของบริษัทเหมือนกันใส่สูทตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
นะมีลูกสาวแล้วก็
อืม
ลูกชายนะอยู่ด้วยกันครับ นี่ก็
ค่ะ
ครอบครัวนี่เป็นแม่ของลูก
ค่ะ
ก็คือภรรยานั่นแหละนะแต่พอพูดแม่ของลูกนึกว่าต่างคนต่างอยู่แล้ว
อืมค่ะ <laughs>
นะ
อัลบั้มนี้ก็คือบอกเลยว่าทรงคุณค่ามากๆนะคะเป็นเกียรติอย่างมากขอบพระคุณคุณนพมากนะคะที่เปิดอัลบั้มแบบนี้ให้หนูได้ดู
ครับ ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็มีใครหลายๆคนบอกเลยว่าอยากจะเห็นอัลบั้มนี้เดี๋ยวต้องติดตามชมเนาะห้ามกด
อืมอืม ครับอืม
skip เด็ดขาด
อ่าอ่า
ต้องดูนะคะต้องดู
ครับครับ
อ่ะแล้วก็เรื่องอื่นๆ เนี่ยหนูในใจหนูลูกชายคุณนพตลอดเนี่ยมันแบบว่ามันฟุ้งอยู่ในใจคุณนพค่ะหนูขอ
อ่า
ให้คุณนพพูด
ครับลูกชายตอนนี้ก็อายุ19แล้ว
ค่ะโอ้โห
เรียนอยู่ที่อเมริกา เขาก็ เป็นคนเล็กนะเขาชอบเรื่องกีฬาก็เลยไปเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็เล่นฟุตบอลไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ได้ทุนของมหาลัย ไปเป็นนักฟุตบอลมหาวิทยาลัย
โอ้โห
เราก็
บอกเลยว่าการจะได้ทุนที่อเมริกาไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ ส่วนลูกสาวคนกลางก็
ค่ะ
ไปเรียน digital marketing ปริญญาโทที่อเมริกาเหมือนกัน นะครับอีกปีหนึ่งก็น่าจะจบละ ครับ
ค่ะ
ส่วนลูกชายคนโตเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นโค้ชฟุตบอลตาม academy แล้วก็เป็นติวเตอร์คณิตศาสตร์
โอ้โห
ซึ่งเขาเก่งในเรื่องของการคำนวณมาก
เฮ้ยหนูแอบบอกนิดนึงนะคะหนูโง่คณิตมากเลยมีติวไหม
ครับ <laughs> ติวแบบรับรองผลเลย
โอ้โห
นะนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกๆทั้ง3 คนเครื่องมือที่ชื่อ
ค่ะ
Successmore
แล้วก็อย่างวันนี้นะคะรายการของเราก็คือ Successmore 100% เปิดบ้าน Successmore 100% เนี่ยหนูแอบสงสัยอยู่เหมือนกันว่ามันคืออะไร
ครับ
ค่ะ
Successmore 100% ก็คือการรู้สึกต่อแบรนด์ Successmore ว่าเป็นแบรนด์ของเราจริงๆ
ค่ะ
นั้นทุกคนที่ต้องซื้อต้องกินต้องใช้สินค้าที่ Successmore มีขายอยู่แล้วเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นแบรนด์ Successmore ให้หมดทุกๆรายการอย่างนี้เรียกว่า Successmore 100% นะ
โอ
เมื่อเราใส่ความรักความผูกพันกับแบรนด์
้
100% เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะส่งเสริมกลับมาทำให้ชีวิตเราดีแล้วก็ธุรกิจเราก็เติบโตด้วย
โอ้โห
นะครับ
ค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการ Successmore 100% เปิดบ้า
เฮ้
น เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปเปิดบ้านใครนะคะติดตามชมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบกราบขอบพระคุณคุณนพ
ครับ
และสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เย
ก๊อกก๊อกก๊อก
้
เกษตรมอ100%เปิดบ้าน เปิดบ้าน เปิดบ้าน เปิดบ้าน